คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ มาดูเกมใหม่กันครับ jadedynasty นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเรียบร้อยดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาสู่หน้านี้เลย นะ เลือกตัวละครนะครับตัวละครมีเยอะมากเลยนี่เยอะมากเลยนะครับนี่ เยอะเลย ก็ตัวละครแรกก็เป็น <coughs> ชิงหยุน เนี่ยครับชิงหยุน แล้วก็ในตัวแรกนะครับตัวแรกชิงหยุน แล้วก็จะมีสมรรถนะของตัวละครประมาณนี้ครับ นะฮะอยู่รอดครึ่งเดียว 50% ส่งออกแล้วก็ตีหมู่เนี่ย 100% สนับสนุนนี่ไม่มีเลย0แล้วก็ปิดผนึกนี่ประมาณสัก 20% นะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าเราเลือกเราก็กำหนดตัวละครได้เลยแต่ถ้าไม่เลือกเรามาดูตัวละครที่2อันนี้เป็นเหอฮวนนะครับ เหอฮวนก็ประมาณนี้เลย นี่ เหอฮวนนะครับนี่เลย อันนี้ก็คือ สมรรถนะของตัวละคร ปิดผนึก 100% นะฮะ นี่เลยนะครับตัวละครที่3อันนี้นะครับ นี่ เป็น หุบเขาเซียนนะครับหุบเขาเซียน ตัวละครที่4ก็จะเป็นนิกายปีศาจ นิกายปีศาจนี้ส่งออก 100% นะครับอยู่รอด 20% ตีหมู่ประมาณสัก 70-80% สนับสนุนนี่เป็น0ปิดผนึกก็ 20% ประมาณนี้นะครับดูตัวละครที่5ตัวละครที่5นี่เป็นเสียงสวรรค์ นะฮะเห็นไหมครับอยู่รอดมี 100% นะฮะสนับสนุนอีก 100% โอ้โหดีมากเลย ส่งออกกับตีหมู่นี่อย่างละ20ปิดผนึกนี่ไม่มีเลย ต้องเลือกให้ดีนะครับต้องเลือกให้ดี นี่ครับ อันนี้เป็น อะไรเนี่ย อมตะธรรมนะครับอมตะธรรมนี่แล้วคล้ายๆลัทธิเต่านะฮะ ใช้พู่กันเป็นอาวุธ อยู่รอดประมาณ 80% ปิดผนึกนี่ 100% อันนี้เป็น ตัวละครที่เท่าไหร่เนี่ย อมตะธรรม ตัวละครที่5นะครับตัวละครที่5เฮ้ยตัวละครที่6สิตัวละครที่6นะครับตัวละครที่7เป็นเบญจพิษนะครับเป็นเบญจพิษส่งออก100นะครับตัวละครสุดท้าย ตัวละครที่8หนานเจียง นะครับ หนานเจียงนี่อยู่รอด100นะครับสนับสนุน100นะฮะหนานเจียงก็ใช้อะไรเป็นอาวุธเนี่ย ไม้เท้า ใช่ไหมฮะน่าจะเป็นคล้ายๆเวทนะครับคล้ายๆนักเวทอันนี้เป็นหญิงนะครับอันล่างเป็นตัวละครล่างตัวละครชายไหม ไม่ใช่อ่ะ หนานเจียงเหมือนกัน เดี๋ยวดูนะครับ อันบนเป็นอะไรอ๋ออันบนนี่ ลักษณะผมอันบนเป็นตัวละครชายครับ นะฮะ ถ้าเราจะเลือกตัวละครชายก็เลือกอันบนนี้นะครับตัวละครชาย นี่นะฮะ ส่วนอันล่างนี่เป็นตัวละครหญิงนะครับ โอ้ ทั้งหมด8อาชีพ2เพศก็จะเป็น16รูปแบบตัวละครนะครับ16รูปแบบตัวละครแล้วแต่ชอบนะครับ ดีนะดีนะอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ตัวละครหญิง ชอบเวทก็ประมาณนี้นะครับนักเวท ถ้าอันแรกก็จะเป็นนักดาบชิงหยุนนะฮะ เราลองดูครับนักดาบชิงหยุนสาวเอ่ยเฮ้ยชุดแต่งตัวนี้หมุนได้นะครับหมุนดูได้นะฮะชุดแต่งตัวเท่ดีเหมือนกันเนาะ เท่ดีเหมือนกันถ้าเป็นผู้ชายล่ะ เป็นผู้ชายก็แบบนี้ เป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้หญิงเป็นแบบนี้ลองดูนะครับลองดูเป็นตัวละครแรกเลยแล้วกันชิงหยุนหญิงนะครับชิงหยุนหญิงลองดูกำหนดตัวละครเลย พอกำหนดตัวละครก็จะมีให้เลือกรูปร่างหน้าตานะครับ แต่จะเลือกนะครับหน้าตาจะแบ๊วแค่ไหน ก็เลือกได้นะครับแบ๊วแค่ไหน อันนี้เปิดหน้าหน่อยนะครับทรงผมเปิดหน้า อันนี้ก็ส่วนเขาหน้าคือเขาหน้าเดิมนะครับเขาหน้าเดิมเพียงแต่ว่าเปลี่ยนทรงผม นี่นะครับ เปลี่ยนทรงผมไปแล้วแต่จะเลือกนะครับทรงผมก็มีให้เลือกเยอะนะครับ นี่ เยอะเลยเยอะเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่นะฮะ นี่ อันนี้มีกาวผมหน่อยแต่เปิดด้านซ้ายปิดด้านขวาหน้าม้า นี่ เปีย อย่างนี้ก็ดีใช่ไหมฮะนี้ก็ดูแบ๊วดีนะครับดูแบ๊วดีก็แล้วแต่ชอบนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเอาอันแรกเลยนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนจะ โตหน่อยนะฮะโตหน่อย ผมซ้ายปิดตาด้านซ้ายพรางดวงตาด้านซ้ายไปซะหน่อย แบบนี้ก็ดู วัยรุ่นดีนะฮะดูวัยรุ่นดีนะครับ นี่ แบบนี้ก็จะดูแบ๊วแบ๊วดี นะฮะ เอาละครับเลือกเอาเลือกนี้กันแล้วกันนะครับเอาง่ายๆนะครับเลือกเอาง่ายๆอ่ะ เอาแบบนี้นะครับเอา ทรงผมแบบนี้ทรงผมเสื้อผ้าล่ะ ทรงผม เสื้อผ้านี้หนึ่งใช่ไหมฮะเราต้องเลือกดูนะครับอันนี้หนึ่งอันนี้สองนี่คืออะไร นะฮะลองดูนะครับ อ๋อ ถ้าสองนี่ จะเป็นอันหนึ่งอันแรกเป็นทรงผมอันที่สองเป็นเสื้อผ้าใช่ไหม เสื้อผ้าจะไปเลือกที่ไหนล่ะ แต่อันนี้ก็เป็นทรงผมอย่างเก่า อันนี้อันที่สองเป็นเสื้อผ้า เอ๊ะ จะเลือกเสื้อผ้าตรงไหน ก็ลองดูนะครับลองดูอันที่สามนี่คืออะไรอันที่สามอ๋ออันที่สองนี่เป็นชุดแบบนี้ อันที่สามจะเป็นชุดแบบนี้ อันที่สี่จะเป็นชุดแบบนี้ แล้วแต่ชอบนะครับถ้าอันที่หนึ่งเป็นชุดแบบนี้อ๋อ อันนี้ก็คือชุดนั่นเองนะครับชุดนั่นเอง เนี่ยครับชุดมีสี่แบบให้เลือกนะครับชุดมีสี่แบบให้เลือกแบบแรกก็แล้วกัน ดูลุ่งลิ่งดีนะครับส่วนเรื่องอันล่างอันล่างอันล่างหนึ่งอันล่างสองอ๋ออันล่างนี่เป็นสีนะครับนะฮะอันล่างนี่เป็นสี นะฮะ สีที่หนึ่งจะเป็นสี นะพื้นฐานสีที่สองสว่างหน่อยสีที่สามมีเงา เฮ้ย เงาสั้นเงายาวนะครับ อันที่สามนี่เงายาวที่สี่เงาแสงเข้าด้านหน้า แสงเข้าด้านขวานะครับเฉียงขวา แสงเข้าด้านหน้า อันที่หนึ่งแล้วกันแสงเฉียงขวานะครับ นี่โอเค แล้วก็เลือกทรงผมได้แล้วอะไรแล้วนะครับนี่นะฮะ นี่ครับ จะไม่มีเขาหน้านะเขาหน้าให้ติดตั้งให้เลือกเขาหน้าออกแบบหน้าตา ไม่มีเลือกเขาหน้าเขาหน้ามันก็จะเป็นคล้ายๆกันหมดเลย เนี่ยฮะเขาหน้าเขาก็จะเป็นคล้ายๆกันหมด อ๋อเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับเขาหน้ามีเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย นี่เอานี้ก็ได้นะครับโอเคครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับการเลือกตัวละครได้ประมาณนี้ก็ ลำดับต่อไป โอ้เขาหน้ามันอยู่นี่ เขาหน้ามันอยู่นี่เราจะเอาแบ๊วไม่แบ๊วแค่ไหนก็อยู่นี่นะครับ เอาหน้าแบบค้างแหลมหน่อย หน้าแบบปกติของเขา นี่นะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับคิ้วจะเฉียงขึ้นนิดหน่อยหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็เลือกมีคิ้วด้วย คิ้วเสมอคิ้วโค้งคิ้วสั้นคิ้วยาว ประมาณนี้ก็แล้วกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ทีนี้อันบนเป็นเขาหน้านะครับ เนี่ยอันบนนี้เป็นเขาหน้าอันที่สองนี่จะเป็นอะไรเอ่ย อันที่สองก็เป็นผมอีก ให้เลือกละเอียดขึ้นนะครับให้เลือกละเอียดขึ้น เป็นผมอีก นี่ฮะ อันที่สามก็เป็น เป็นลักษณะรูปร่างความสูงความเพรียวนะฮะ ความสูงความเพรียวอันนี้อยู่ตรงกลางก็คือ ระดับกลางนะครับ พอดีประมาณกลางโดยระดับกลาง อันนี้เป็นอะไรเอ่ยส่วนหัวความกว้าง ความหนา นะครับ ก็เอาโดยประมาณของเขาก็แล้วกันแล้วแต่เราชอบนะครับ นี่ฮะ แล้วก็อะไรศีรษะยื่นอะไรหมุนกลับหมุนซ้ายหมุนขวา อันนี้ เหมือนกันนะครับ ส่วนไหนเอ่ยส่วนใต้ตากับส่วนแก้มโหนกแก้ม ต้องดูตามสัญลักษณ์นะครับดูตามสัญลักษณ์ของรูปนะครับเนี่ย ดูตามสัญลักษณ์ของรูปนี้นะครับ จึงจะรู้ว่าเราจะปรับปรุงส่วนไหนอันนี้ปรับปรุงแก้มล่าง นะ แก้มล่างแล้วก็ อันนี้ก็คล้ายๆอะไรเนี่ยแก้มตอบแก้มอะไรนะครับ เนี่ยแก้มอ๋อนี่เขาก็จะบอกนี่ด้วยนี่ฮะเขาจะบอกตรงนี้ด้วยนะครับ แก้ม อ้าว ตรงนี้เปลี่ยนไปเลย นี่ถ้าจะกลับที่เดิม ถอยหลังกลับที่เดิมนี่นะครับ ถ้าเกิดเราติ๊กไปแล้วมันเพี้ยนไปจากเดิมเราจะกลับมาคืนกลับที่เดิมก็แตะตรงนี้นะครับลูกศรซ้ายนะครับ อันล่างก็คือคาง ปรับคางคางสั้นคางยาวนะฮะเลือกเอานะครับ นี่นะฮะมาปรับตัวนี้โอ้โหการปรับตัวละครนี่ สร้างตัวละครได้สุดยอดมากนะครับลูกตานะครับนี่ดวงตา ดวงตาก็จะเลือกลักษณะตามนี้เลยครับนี่ตามนี้เลยนะ โอ้โหดีมากเลยนะครับเนี่ย นะครับแล้วก็มาอะไรนะจมูกกับปาก นะจมูกกับปากก็ดูตามสัญลักษณ์รูปภาพนี้นะครับจมูกกับปาก นี่ฮะ แตะที่สัญลักษณ์นี่นะครับนี่ครับแล้วก็มาเลือก ปรับขนาดเอาตรงนี้โดยใช้แถบเลื่อนนะครับแถบเลื่อนซ้ายขวา นะฮะ แล้วก็มาแต่งหน้า แต่งหน้าใช้เฉดสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใครที่ชอบก็เลือกเอาเลยนะฮะเลือกเอาเลย นี่ฮะเลือกเฉดสีตรงนี้ได้ แล้วก็สีผิวก็มาเลื่อนตรงนี้ได้แถบเลื่อนนะครับ แต่งหน้านี่ก็แต่งได้หมดเลยครับแต่งหน้าแต่งคิ้วนี่นะครับนี่ แต่งหน้าแต่งคิ้วแต่งสีริมฝีปาก สีดวงตา เลื่อนขึ้นมาอีกสีอะไรอ่ะ เนี่ยได้เยอะเลยนะครับ เนี่ย เพียบเลยนะฮะเลือกเพียบเลยเนี่ยเมคอัพโอ้โหน่าดูมีเงามีแสงเงา นี่ฮะมีแสงเงามีความโปร่งใสเนี่ยให้ใช้แถบเลื่อนนะครับต่อไปก็มาดูตัวอย่างข้างล่างพอแต่งเสร็จแล้วก็มาดูตัวอย่างว่าชอบไหม ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ ส่วนเรื่องแสงสว่างก็มาเลือกตามนี้โหเลือกการสร้างตัวละครนี่ละเอียดมากเลยนะครับ เลือกละเอียดมากเลยยิบยิบ ยิบยิบเลยนะครับ หรือจะให้ UI ทำให้ก็ตรงนี้ ถ้าแตะ UI ปั๊บ อ๋อ ถ้าแตะ UI รายละเอียดทั้งหมดจะหายไปนะครับ ข้อความอะไรจะหายไปนะทำให้เราสามารถที่จะจับภาพหน้าจอซึ่งมีตัวละครอย่างล้วนๆได้เลยนะครับ ตัวละครล้วนๆ จับภาพหน้าจอนี่ ได้เลย นะฮะ เนี่ยจับภาพหน้าจอไว้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้ว เราก็แตะที่ UI ปั๊บUI ก็จะมาเหมือนเดิมนะครับ มาเหมือนเดิม เมื่อเราแต่ง ตัวละครสร้างตัวละครเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราก็แตะ เสร็จสิ้น ปั๊บ เขาก็จะลบ UI ให้โดยอัตโนมัตินะครับ ขอถามนามสหายตอนนี้เป็นการตั้งชื่อตัวละครแล้ว
เหนือผืนดินแดนเทพอันไพศาล แรงแค้นแผลงฤทธิ์ สรรพชีวิตเข่นฆ่าซึ่งกันและกัน
หลังจากที่เราตั้งชื่อตัวละครเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าชื่อซ้ำแล้วมันจะเข้าไม่ได้นะครับ
เพื่อช่วยเหลือสรรพชีวิต
ตั้งชื่อตัวละครเสร็จเรียบร้อยไม่ซ้ำใครก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ
เทพธิดาหลิงหลงจึงตัดสินใจฝึกวิถีแห่งฟ้า นิรมิตแรงแค้นอัน
เสียงไทยบรรยายไทยนะครับ
ควบแน่นเป็นกลุ่มก้อนไฟทมิฬ พันปีผ่านพ้นไป ไฟทมิฬน้อยบังเกิดสติปัญญา กลายร่างเป็นมนุษย์ หลุดพ้นจากอำนาจควบคุมของหลิงหลง
อาจจะยาวสักนิดนะครับคุณผู้ชมครับ
เขาเรียกอิทธิพลอสูรมาร เทพอสูรควบคุมตนเองไม่ได้ สุดท้ายจึงกลายเป็นสิ่งชั่วร้าย ที่สังหารทุกสรรพชีวิต หลิงหลงโทษตนเองด้วยโทสะอันแรงกล้า ตัดสินใจที่จะสังหารเทพอสูรให้สิ้นเสียที่เขาสิบสิ่งลี้ ศึกชี้ชะตาก็ได้เริ่มต้นขึ้น ทั้งสองสัประยุทธ์กัน นานนับ7 วัน 7 คืน ท้ายที่สุดหลิงหลงจึงบูชาเลือดวัตถุเทพทั้ง10 ชิ้น เพื่อผนึกเทพอสูร ทว่าร่างกายและตบะของนางกลับสูญสลาย กลายเป็นภูตผีเสื้อนับหมื่นพัน ออกตามหาผู้สืบทอด และบัดนี้
เมื่อเทพอสูรตื่นขึ้น ศิษย์สมาพันธ์เทพจะต้องรับผิดชอบคุ้มกันแดนเทพ ศิษย์พี่หญิง ข้ารู้แล้ว นิทานเรื่องนี้เจ้าเล่าซ้ำวนมา800รอบแล้ว จะเงียบทุกครั้งที่ทำภารกิจไม่ได้ พูดตั้งแต่เริ่มสร้างเลยแล้วกัน ศิษย์พี่ ข้าผิดไปแล้ว เออ ที่นี่คือหมู่บ้านเฉาเมียวใช่ไหม ผู้ที่ต้อนรับเราล่ะ
ดูก่อนแล้วค่อยว่ากัน
นะครับ ก็เป็นอันว่า opening scene ก็เรียบร้อยนะครับฉากเปิดเรื่องนะครับเล่าเรื่องนะครับทีนี้ก็จะมาถึงเริ่มเล่นนะครับเริ่มต้นเล่นก็จะมีไกด์ให้เรานะครับแตะตรงไหนบ้างตรงไหนบ้าง เกมก็จะไกด์ให้เราโอ้เกมรุ่นหลังๆนี้เล่นง่ายครับภาพกราฟิกก็สวยโอ้โหสุดยอดเลย
แย่แล้วศิษย์พี่เกิดเรื่องแล้ว
เทียบกับเกมสมัย Atari สมัย
ลมหายใจแล้ว เริ่มทำได้
ฟามิคอมแล้วโอ้โห
คราเดียวก็สู่ขิด
หน้ามือเป็นหลังเท้าเลยนะครับ เนี่ยคนละเรื่องเลยตอนนี้สุดยอดมากเลย
พวกเขาในแดนแค้นนี่คือ
อันนี้กราฟิกสไตล์จีนนะครับไม่ใช่
ลัทธิมาร
ไม่ใช่สไตล์ฝรั่งของ Unreal นะครับ ไม่ใช่ Unreal Engine อันนี้เป็นจีน Engine นะครับ กราฟิกก็ให้ภาพสวยนะสไตล์จีนเลยสีน้ำโอ้โหสวยมาก เหมือนสีน้ำธรรมชาติก็คือธรรมชาติเลยนะครับนี่ตัวยังไม่มาเสียงมาก่อนเลยนะพีดพีดแน่
รีบร้อนอะไรทำอะไรเพื่อหมู
นี่เลย ฮะ นะครับ นะเริ่มเรื่องครับเริ่มเรื่องก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่เลยนี่เลย ยังไม่ถึงฉากบูนะครับ อ๋อให้เราเลื่อนลงว่าเราจะเลือกตัวอันไหนนะครับ เลือกอันไหนให้เราเลื่อนลงเอาตามที่เรานิ้วชี้เลยไหม ตรงที่เรานิ้วชี้นะครับเลื่อนหมุนกึ๊บ
และสารลับของหมาป่าโลก ลัทธิมารคิดจะซุ่มสมณเทพผูจือจากวัดเทียนยินที่เขาชิงหยุนเพื่อแย่งชิงวัตถุเทพมุกดูดโลหิต มีคำสั่งพิเศษให้เจ้าสองคนรีบไปช่วยเหลือผูจือ คอยอารักขามุกดูดโลหิต ให้ส่งกลับไปถึงสมาพันธ์เทพ
เรียบร้อยนะครับ มีเสียงไทยเสียงภาคไทยด้วยนะครับส่วนคำบรรยายเราไม่ต้องอ่านก็ได้นะครับเนี่ยซับไทยไม่ต้องอ่านเลยเพราะเรามันมีเสียงไทยอยู่แล้ว ทีนี้ พอเสียงจบทำไงครับกดไปที่พื้นที่ว่างๆนี่หนึ่งครั้ง อันนี้ให้เราอ่านเองนะครับให้เราอ่านบรรยายไทยนะครับไม่มีเสียงนะครับ นี่ กดไปที่พื้นที่ว่างเพื่อตรวจสอบ เนี่ย มุกดูดโลหิต1ใน10วัตถุเทพนี่ใช่ไหมครับมีข่าวกรองด้วยหนึ่งในวัตถุเทพหลิงหลงใช้ในการปิดผนึกเทพอสูร หายไปหลังจากผู้เฒ่าใจดำ เมื่อ800ปีก่อนเนี่ยฮะอ่านเลยนะครับทุกคนต้องอ่านตรงนี้แล้วถึงจะรู้รายละเอียดนะครับ
พวกลัทธิมารฆ่าศิษย์สมาพันธ์เทพเพื่อแย่งชิงมุกดูดโลหิต
เจ้าลนลานอะไร มุกดูดโลหิตอยู่ในมือไต้ซือผูจือ พวกลัทธิมารมีหรือจะได้ไปง่ายๆ
ศิษย์พี่หญิงท่านคิดดูนะลัทธิมารแย่งชิงมุกดูดโลหิตย่อมต้องมาแต่พวกยอดฝีมือ
เช่นนั้นเจ้าเปลี่ยนนี่เถอะ
เนี่ย
เห็นท่าเกิดเรื่อง
เย่หลิงซวงนี่ก็น่ารักนะครับเนี่ยเครื่องแต่งตัวก็เท่ดีนะ
พายุฝนกำลังมา เจ้าระวังหน่อย
ข้าเปลี่ยนอาวุธแล้วก็ออกเดินทางเลยทำภารกิจให้เสร็จทันก่อนฝนตกก็ไม่โดนฝนหรอก
สุดยอดเลยนะครับน่าเล่นครับน่าเล่น แล้วมีเปลี่ยนอาวุธด้วย ถ้าแตะปั๊บเปลี่ยนอาวุธนี่ให้เราเลือกอาวุธอะไรเอ่ย อ๋อหมายถึงเราได้อาวุธใหม่นะครับได้อาวุธใหม่ติดตั้งเข้าไปในตัวละครพลังเราก็จะเพิ่มขึ้น อันนี้อยู่ในหมู่บ้านเฉาเหมียวนะครับ เฉาเหมียว เฉาเหมียวหรือเฉาเหมียวเนี่ยครับนี่นะครับ ชื่อหมู่บ้านอยู่นี่นะครับ อยู่นี่แล้วก็ตัวละครเราจะอยู่ที่มุมขวาบนนะครับ อาจจะสลับกับเกมอื่นๆนะฮะ เกมอื่นๆนะ status ตัวละครจะอยู่มุมซ้ายบน อันนี้มันกลับมาอยู่มุมขวาบน แล้วก็ quest อะไรต่ออะไรก็จะมาอยู่ที่ด้านขวานะฮะ อันนี้เป็นเกมสไตล์จีนเลยจะอยู่มุมนี้นะครับ ส่วนเกมสไตล์ฝรั่งอาจจะอยู่มุมซ้ายสลับกัน อ่ะ ทำไงต่อไป เย่หลิงซวงคุยกับเย่หลิงซวงคุยกับเย่หลิงซวงนะครับ
อาวุธเหมาะมือจริงๆศิษย์พี่หญิงเตรียมมาเพื่อข้าสินะ
ผ่านทางเท่านั้น
<laughs> ศิษย์พี่หญิงท่านดีจริงๆนั่นสิ ถ้าปกติไม่เย็นชานักละก็
เงียบนะ ทำภารกิจสำคัญกว่า
โอ้เย่หลิงซวงเนี่ยดูหน้าตาเย็นชาจริงๆ หน้าตาเฉยๆโอเคนะครับเอาเดินทางทันทีไปเลย
ศิษย์พี่หญิงฝนตกจริงๆด้วย
มีปราณสังหาร ระวัง
มีศิษย์พี่หญิงอยู่ทั้งคนต้องกลัวอะไร
เอาละครับเข้าสู่ฉากการต่อสู้แล้วนะครับผมเป็น 3D ด้วย action เป็น 3D ด้วยโอ้โหสู้กับเสือขาว เทพเสือขาวโอ้โหร้ายกาจ โอ้ พลังฝีมือร้ายกาจยิ่งนัก โอ้โหอีหงโดนอัดเข้าไปแล้ว อีหงโดนอัดไปหนึ่งหมัดนะครับ เอาเย่หลิงซวงมาช่วยนะครับฝ่ามือโลหิตตุ๊บโอ้โหผลักเอาวิญญาณออกเลยทีเดียวโอ้โห นี่ ยังกระเทพ ใน อะไรอะ
ศิษย์พี่เยี่ยมนัก
เจ้าปีศาจเสือเป็นทหารปีศาจ
นะเทพฝ่ามือ
หากไม่เหี้ยม
พิชิตวิญญาณเลยนะครับตบทุยวิญญาณกระเด็นเลย
มือก็คือเจ้า
ก็ยังมีศิษย์พี่หญิงนี่นา
ก็จะมีบทสนทนาเป็นระยะระยะนะครับ
ช้าก่อน ศิษย์สมาพันธ์เทพเพิ่งถูกลอบสังหารแล้วเราก็มาติดกับของปีศาจเสือ
อ๋อปีศาจเสือไม่ใช่เทพนะครับ
เบาะแสของเราถูกเปิดโปง ศิษย์พี่หญิงท่านรอก่อนข้าขอตรวจหาเบาะแสบนตัวปีศาจเสือสักหน่อย
เข้าไปตรวจนี่ครับเราก็แตะตรงครับเข้าไปตรวจแตะตรงนิ้วนะครับ ในวิธีเล่นก็ประมาณนี้ครับง่ายๆนะครับใครทุกคนเล่นได้ครับใครที่ชอบเกมสไตล์นี้เล่นได้หมดนะครับเนี่ย
เงียบนะ เปิดดูหน่อย
นะครับ เนี่ยไม่ต้องไปอ่านคู่มือใดๆเลยนะไม่ต้องเลยนะฮะเอาไกด์ให้เสร็จ ติดตั้งเสร็จปุ๊บตั้งชื่อเล่นได้เลยนะครับตั้งชื่อเลือกตัวละครแล้วเล่นเลย
เวลานี้ หากลัทธิมารวางเท้ามาถึงเทพ ย่อมไม่ส่งพวกมารปีศาจธรรมดามาแน่ ยังจำบทเคล็ดวิชาที่ข้าเคยสอนได้ไหม หลักธรรมนำพาความศรัทธา เสริมหยางต้านหยิน
ปราบมารกำจัดความชั่วร้ายคืนความสันติสุข ศิษย์พี่หญิงท่านสอนมา800รอบแล้วข้าไม่ลืมหรอก
อืม
ก็โอเคนะครับคุณผู้ชมครับนะครับ นี่คือ EP 1 ของ jadedynasty นะครับ วิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับ ภาพกราฟิกสวยงาม น่าสนใจนะครับ ใครชอบเล่นชอบเกมแนวนี้กราฟิกสวยๆ เนื้อเรื่องน่าติดตามก็ติดตั้งได้เลยนะครับ jadedynasty โอเคนะครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่ ใน EP 2 นะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสนุกสนานกับการเล่นเกมนะครับ
เคล็ดลับวิชาคือพื้นฐานของการฝึกฝน
พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ที่เจ้าฝึกฝนทุกวันแล้วก็ไม่ควรเปลี่ยนฐานนะ เรียนทั้งหมด ก็เรียนรู้ได้แล้วนี่ การฝึกฝนเจ้าในสมัยนั้นเลย